TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อ พัลลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยว โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาระมีผลกิจค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีทุกท่านครับคุณอ๋อสวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยย้อนวันวานกัน ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะพาคุณผู้ฟังไปว่ากันภายใต้หัวข้อที่ว่า สามแห่งวันพระบรมราชสมภพนะคะ อาจารย์คะ
ถูกต้องครับคุณอ๋อท่านผู้ฟังทุกท่านเราคงผ่านเหตุการณ์สำคัญประจำปีมาคือวันปีใหม่ถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็คือวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีเป็นวันปีใหม่สากลซึ่งสมัยก่อนบ้านเราน่ะวันปีใหม่ก็มีหลายอย่างเนาะวันปีใหม่เนื่องในเทศกาลสงกรานต์เราก็ใช้ทั่วประเทศในวัฒนธรรมพุทธภาคกลางเป็นส่วนภาคกลางและภาคอื่นด้วยแหละแล้วเราก็ใช้วันปีใหม่ประจำท้องถิ่นอย่างเช่นงานบุญศาสตร์เดือนสิบแถวตุลาคมทางนครศรีธรรมราชทางภาคใต้แล้วก็มีการมีประกาศวันปีใหม่วันที่หนึ่งเมษาก็มีนะนะแล้วก็มีการกลับมาใช้วันปีใหม่แบบสากลก็คือหนึ่งมกราหลายคนแทบจะไม่รู้เลยวันปีใหม่ที่เป็นแบบสากลเราฉลองกันเนี่ยเพราะมันเป็นวันมหามงคลมากเลยนะว่าเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับวันพระบรมราชสมภพถึงบุคคลสำคัญเจ้านายสำคัญของประเทศถึงสามพระองค์ด้วยกัน
ค่ะ
ทรงเสด็จพระราชสมภพวันที่หนึ่งมกราคมเดือนเดียวกันวันเดียวกันแต่ต่างพศถึงสามพระองค์แล้วสามพระองค์เนี่ยผมใช้คำไม่ผิดนะครับผู้ฟังผมใช้คำสูงสุดคือคำว่าพระบรมราชสมภพนะครับใช้คำว่าสูงสุดเลย
ค่ะ
พระองค์ที่หนึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่หกของเรานะครับทรงเสด็จพระราชสมภพวันที่หนึ่งมกราคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่นะครับเสด็จสวรรคตวันที่ยี่สิบหกนะฮะเอ่อปีเดือนเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดนะครับเอ่อทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ประกอบพระพิธีครองราชสมบัตินะครับเป็นลำดับที่หกแห่งราชวงศ์จักรีวงศ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม สิริรัชกาลแผ่นดิน สิบห้า ปี ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงตามหลักอุปโตสุชาติ เอ๊ะทำไมถึงพูดอุปโตสุชาติ
ค่ะ
คำว่าอุปโตสุชาติเนี่ยตามหลักแปลง่ายๆให้เข้าใจคือผู้ที่เกิดเลือดดีทั้งสองฝั่ง เนื่องด้วยพระราชบิดาก็ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ เนื่องด้วยพระราชมารดาก็ทรงเป็นสมเด็จพระอัครมเหสีถึงระดับชั้นที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถด้วยซ้ำไป หนำซ้ำพระอัยกาธิราชเจ้าทั้งสองฝั่งก็ทรงเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ด้วยจึงตรงตามหลักการของอุปโตสุชาติเลือดดีทั้งสองฝั่ง ทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายทหารแซนเฮิร์สที่ประเทศอังกฤษและมหาลัยออกซ์ฟอร์ดทรงที่อังกฤษเช่นเดียวกัน ทรงศึกษาเล่าเรียนในเรื่องราววิชาของประวัติศาสตร์และกฎหมายวรรณคดีนะครับทรงมีความแตกฉานเรื่องของภาษาศาสตร์วรรณคดีแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยแล้วก็ทรงมีความเอกอุเรื่องของการแต่งกลอนนิทานนิยายต่างๆได้สุดยอดมากเลยครับผู้ฟัง จนได้รับการขยานนามสมัญญานามที่สมเด็จพระมหาธีราชเจ้า ซึ่งมีความหมายว่าจอมปราชญ์แห่งสยามโดยแท้ การต่อมาได้รับการสถาปนาทรงกรมเป็นเจ้านายต่างกรมฝ่ายหน้ามีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธกรมขุนเทพทวารวดี คำว่าวชิราวุธเนี่ยผมเคยพูดไว้หลายครั้งแล้วว่าเป็นคำที่เราใช้เป็นพระนามของรัชทายาทสำคัญมาตั้งแต่สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สี่แล้วที่ใช้คำว่าพระจอมเกล้านะก็คือมงกุฎพระปิ่นเกล้าก็เป็นของสูงวชิรุณหิตวชิราวุธแม้แต่ล้นเกล้ารัชกาลที่สิบของเราท่านก็ทรงมีพระนามว่าวชิราลงกรณ์ซึ่งมีความหมายได้สามนัยยะก็คือมงกุฎสายฟ้าและเพชรอันเป็นของสูง
ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธได้รับการทรงกรมที่กรมขุน ตามหลักธรรมเนียมราชตระกูลบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การทรงกรมของเจ้านายฝ่ายหน้านะครับจะเริ่มทรงกรมที่กรมขุนก็ตรงตามนี้แหละก็คือกรมแรกของท่านก็คือกรมขุนเทพทวารวดี
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นการทรงกรมของเจ้านายที่เป็นระดับชั้นเจ้าฟ้าเช่นเดียวกันแต่ฝ่ายในเพศหญิง เราจะเริ่มที่กรมหลวงนะอันนี้เป็นหลักที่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 ปรากฏในหนังสือธรรมเนียมราชตระกูล
อืม ค่ะ
ในในพระนามทรงกรมของล้นเกล้ารัชกาลที่หกที่ทรงพระนามทรงกรมที่กรมขุนเทพทวารวดีเนี่ยเขามีการเขียนเนี่ยทายว่าคำว่าทวารวดีหลายท่านหลายท่านคุณอ๋อคงได้ยินผมพูดบ่อยคืออาณาจักรทวารวดีถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่
ใช่ที่มีมาเก่าแก่เป็นพันๆปีแต่ในที่นี้ทวารวดีของล้นเกล้าหกหมายถึงศรีอยุธยา
อืม
มันจึงคล้องจองกับนามพระนาภิไธยที่ทรงที่ทรงแต่งเอาไว้ในบทละครต่างๆว่าศรีอยุธยา หลายท่านคงจะคุ้นหรือรู้จักชื่อถนนศรีอยุธยาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นั้นคำว่าถนนศรีอยุธยาเนี่ยหรือนามหรือนามหรือนามปากกาของล้นเกล้าท่านว่าศรีอยุธยาเนี่ยจึงมาถึงล้นเกล้ารัชกาลที่หกด้วยนะครับทรงมีอัครมเหสีทั้งหมดสามพระองค์ด้วยกันและมีพระสนมหนึ่งพระองค์ด้วยกันก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสุวัฒนา ทรงมีพระธิดาหนึ่งพระองค์คือสมเด็จพระภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี อัครมเหสีพระองค์ที่สองสมเด็จพระนางเจ้าอินทศักดิ์สจีพระวรราชชายา และพระนางเธอลักษมีลาวัณและพระสนมหนึ่งพระองค์ก็คือพระสุจริตสุดานะครับ สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้านั้นทรงมีพระอนุชาและและพระเชษฐภคินีธิราชเจ้าอยู่หลายพระองค์ด้วยกันร่วมพระอุทรเดียวกันเริ่มตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพหลรัตมณีใหม่พระองค์ที่หนึ่ง พระองค์ที่สองก็คือล้นเกล้ารัชกาลที่หก พระองค์ต่อมาคือเจ้าฟ้าตรีเพชรพุทธธรรมรงค์ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเจ้าฟ้าสิริราชกกุฏภัณฑ์
ค่ะ
เจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธกรมหลวงนครราชสีมาและท่านคงจะคุ้นถนนนครราชสีมาตรงข้างๆมาในสวนดุสิต สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฑาทุตธราดิลกกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาเป็นต้นนี่คือร่วมพุทธรเดียวกันนะครับทรงมีพระวิริยะอุตสาหะในการปกครองราชการแผ่นดินเป็นอย่างมากเริ่มต้นทรงสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติในการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เป็นการประกอบพระพิธีบรมราชาภิเษกครั้งแรกที่เชิญพระมหากษัตริย์พระราชาธิบดีประธานาธิบดีและเจ้านายทั่วโลกมาร่วมงานเป็นการยกประเทศสยามให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่กล่าวเพิ่มเติมและทรงก่อคุณูปการแก่ประเทศชาติมากมายอาทิเช่นทรงนำพาประเทศให้มีกิตติยศในการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
หลายท่านคงจะแปลกใจเข้าร่วมทำไมเนื่องจากตอนนั้นประเทศสยามเราเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตทางการศาลตั้งแต่การทำสัญญาเบลลิ่งแล้วในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด เราพยายามจะแก้ปัญหาเรื่องทางการศาลมาหลายมาหลายมาหลายสิ่งหลายคราวนี่คือส่วนหนึ่งในการยกสยามว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของประเทศมีอารยะนะครับแต่การแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็มาเสร็จเอาสมัยรัชกาลรแปด
ค่ะ
นอกจากนั้นยังทรงตราพระราชนามสกุลเป็นครั้งแรกเกิดขึ้นทำให้คนไทยเรามีนามสกุลใช้เป็นครั้งแรกนะครับเริ่มต้นนามสกุลแรกคือนามสกุลสุขุมถ้าจำไม่ผิดเนี่ย สี่พัน กว่านามสกุลเลยนะครับ
โอ้โฮ
นอกจากนั้นแล้วยังทรงนำธงไตรรงค์เกิดขึ้นบนประเทศชาติเป็นครั้งแรกโดยการทรงคิดประเทศมหาอำนาจหลายประเทศมารวมกันเป็นสีธงไตรรงค์ คุณอ๋อรู้ไหมมีธงชาติอะไรบ้าง
อืม ไม่แน่ใจค่ะ
เรามีสีขาวเรามีสีแดงใช่ไหมครับสีขาวน้ำเงินสหรัฐอเมริกาหนึ่งแดงขาวน้ำเงิน
ใช่ๆอา ค่ะ
ยูเนียนแจ็ค ยู เค แดงขาวน้ำเงิน และก็ฝรั่งเศสก็แดงขาวน้ำเงินเอามาผสมกันกลายเป็นธงไตรรงค์
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เอกอุมากและทรงได้รับการยกย่องเป็นกษัตริย์แห่งชาตินิยมด้วยจะเห็นว่าบทพระนิพนธ์ต่างๆนั้นล้วนแต่มีความปลุกใจให้รักชาติมากยิ่งขึ้นนะครับอีกพระองค์หนึ่งที่ทรงพระราชสมภพในวันที่หนึ่งมกราคมเช่นเดียวกันซึ่งน่าตกใจมากรู้ไหมท่านเป็นใครคุณอ๋อ
ค่ะ
พระราชมารดาท่านเอง
อืม
นะฮะสมเด็จพระบรมราชชนนีของท่านเองก็คือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชนีพันปีหลวงก็คือพระราชมารดาของท่านเองประสูติวันที่หนึ่งมกราคมวันเดียวกันเดือนเดียวกันเลยแต่ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ด เสด็จสวรรคตวันที่ยี่สิบตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง พระนามเดิมทรงมีพระนามว่าพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าหญิงโสภาผ่องศรี ทรงเป็นพระราชธิดาในล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ประสูติแด่เจ้าคุณจอมมารดาเปี่ยมสกุลเดิมสุจริตกุล
ค่ะ
ภายหลังการต่อมาได้รับการสถาปนาในล้นเกล้ารัชกาลที่หกขึ้นเป็นสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินมาตานะครับก็คือเอาพระนามของลูกท่านศรีพัชรินมาตาคือแม่มาผสมกันนะครับหรือเป็นเอ่อเด็กยายของรัชกาลหกนั่นเองนะครับและเจ้าคุณจอมมารดาเปี่ยมเนี่ยทรงมี พระธิดากับพระราชโอรสพระธิดากับโอรสกับรัชกาลที่สี่เนี่ยหลายองค์ด้วยกันแต่ผมยกตัวอย่างเอ่อสามพระองค์ด้วยกันนั่นคือแม่ใหญ่แม่กลางแม่เล็กคุณหมอก็ได้ยินชื่อแบบนี้ไหมครับ
เคยได้ยินค่ะอาจารย์คะ
แม่ใหญ่หมายถึงสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ แม่กลางหมายถึงพระองค์เจ้าหญิงสว่างวัฒนาภายหลังได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้านะครับพระเชษฐภคินีของท่านเอง และตัวพระองค์ท่านทรงมีพระนามลำลองว่าแม่เล็ก ประสูติประสูติเริ่มแรกทรงมีพระนามว่าพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าหญิงโสภาผ่องศรี ภายหลังได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถเมื่อครั้งที่ทรงสำเร็จราชการแผ่นดินต่างพระเนตรพระกันล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชินีพันปีหลวงในฐานะที่ทรงมีพระชนมายุยืนนานไปถึงรัชกาลที่หกนะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วเราต้องเราต้องเพิ่มคำว่าในรัชกาลที่เจ็ดด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ อืม
ทรงเป็นผู้ดูแลราชการแผ่นดินแล้วก็ทรงประกอบพิธีประชุมเสนาบดีครั้งสำคัญด้วยณพระที่นั่งองค์หนึ่งนั่นคือพระที่นั่งราชกรัณยสภา หลายท่านถ้าเคยไปในพระบรมมหาราชวังเนี่ยคุณหมอถ้าเคยไป
ค่ะ
เราจำพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทได้ไหมครับที่ตั้งกลางพระบรมศพล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละข้างๆจะมีพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทอยู่บนกำแพงแก้วของพระนั่งดุสิตเถิบไปด้านหลังเอกลักษณ์ท่านผู้ฟังฟังผมคุณอ๋อฟังผมถ้าไปแล้วจำได้จะต้องเข้าใจเลยเป็นพระที่นั่งองค์เดียวที่มีบานพระบัญชรต่อเนื่องกันสามบาน ปกติแล้วพระบัญชรจะมีแต่ละช่องห่างกันถูกไหมฮะหรือก็ต่อกันแบบยุโรปปกติมีพระที่นั่งองค์นี้องค์เดียวที่มีพระบัญชรหรือหน้าต่างติดต่อกันสามบานต่อกันนั่นแหละคือพระที่นั่งราชกรัณยสภาเป็นที่ประชุมเสนาบดีขุนนางเมื่อครั้งที่ทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จรีเจนต์
ค่ะใช่
หรือสมเด็จพระพันปีหรือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถคำว่านาถน่ะจึงหมายถึงสมเด็จพระบรมราชินีที่ทรงสำเร็จราชการต่างพระเนตรพระองค์ ต่างพระเนตรพระกาฬโทษทีนะครับและในการต่อมาน่ะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชินีพันปีหลวงรัชกาลที่สิบก็ทรงเอ่อได้เป็นหน้าที่นี้ด้วยเมื่อครั้งตอนที่ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเสด็จทรงพระผนวชเช่นเดียวกันอันนี้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ ทรงมีเอ่อ พระเชษฐาและพระอนุชาธิราชในสายพระองค์ท่านนั้นหลายพระองค์ด้วยกันที่ประสูติจากล้นเกล้ารัชกาลที่สี่กับเจ้าคุณจอมมารดาเปียกหรือสมเด็จพระปิยมวดีศรีพัชรินมาตาได้แก่พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าอุณากันอนันตนรชัย พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าเทวันอุทัยวงศ์ภายหลังได้ทรงดำรงพระเกียรติยศที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเทวันอุทัยวงศ์กรมพระยาเทวงศ์วโรปการเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศพระองค์แรกและทรงดุจเป็นพระหัตถ์ซ้ายในล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเหมือนดังมีพระหัตถ์ขวาก็คือสมเด็จกรมพระยาบรมราชานุภาพ พระองค์ต่อมาในสายผู้อุทธรเดียวกันก็คือแม่ใหญ่สมเด็จพระ มารีรัตน์ พระองค์ต่อมาคือพระองค์เจ้าหญิงสว่างวัฒนาองค์พระองค์ท่านเองโสภาผ่องศรีและพระอนุชาท้ายสุดก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสวัสดิโสภณกรมพระสวัสดิ์วัฒนวิสิทธิ์หลายท่านคงรู้จักก็คือองค์ต้นสกุลสวัสดิวัฒน์
ค่ะ
เมื่อกี้ผมผมลืมพูดไปว่าอ่ะแล้วแม่ใหญ่แม่กลางแม่เล็กใครใครเรียกนี่คือพระนามพระนามทรงเรียกลำลองในพระราชสำนักที่ล้นเกล้ารอห้าทรงเรียกพระนางเรือล่มว่าแม่ใหญ่แม่กลางและแม่เล็ก
อา ค่ะ อืม
นะครับอีกคำหนึ่งที่เราเคยพูดกันหลายครั้งแล้วคือสมเด็จที่บนอ๋อจำได้ไหมที่บนที่บน
ค่ะ ค่ะ
ข้างๆสภาเราอะตรงแยกเขียวไข่กาบางกระบือน่ะในกรุงเทพท่านผู้ฟังจะมีโรงเรียนชื่อราชินีบน
ค่ะ อา
จนคนไปเข้าใจผิดเรียกราชินีล่างนี่ผมเจอ ท่านอาจารย์ผมศาสตราจารย์กิติคุณดรชนิตาและคนเมืองดุเอาว่าสาระเขาไม่มีราชินีล่างเธอเขามีราชินีบนกับราชินีเฉยๆคือติดปากท่านผู้ฟังครับคำว่าโรงเรียนราชินีที่ปากคลองตลาดเนี่ยสร้างขึ้นเนี่ยเพื่อให้ให้เด็กผู้หญิงเขาเป็นเอกชนนะไม่ใช่ของหลวงนะ
<chuckles> ค่ะ อา ค่ะ
ได้มีการเล่าเรียนหนังสือแล้วก็เป็นการสร้างอนุสรณ์รำลึกถึงพระนางเรือล่มเพราะว่าด้านในเนี่ยมีการปรากฏตั้งตึกสุนันทาลัยด้วยส่วนราชินีบนเนี่ยหมายถึงสมเด็จพระศรีพัชรินทราเพราะว่าทรงอยู่ที่บนคำว่าที่บนก็คือทรงประทับร่วมกับล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าอยู่ชั้นบนของพระนั่งจักรีมหาปราสาท
ค่ะ
เวลาคนในวังเข้าไปกันน่ะอ๋อคุณคุณอ๋อจะไปไหนล่ะไปเฝ้าทูลหม่อมบนนี่คือล้นเกล้ารอห้าของเรา
อืม อืม ค่ะ
เอาจะไปไหนอ่ะไปเฝ้าสมเด็จที่บนก็คือสมเด็จพระศรีพัชรินอยู่ที่บนนอกจากนั้นแล้วยังมีสมเด็จเจ้าฟ้าอีกพระองค์หนึ่งทรงประทับร่วมกับเอ่อเจ้านายทั้งสองพระองค์นี้ด้วยก็คือต้องมีคำคำหนึ่งไม่รู้ว่าผู้ฟังออกเคยได้ยินเคยได้ยินคำคำนี้ไหมเรียกแม่ว่าป้าเรียกน้าว่าแม่
อา ค่ะ
อ่าคำว่าเรียกแม่ว่าป้าเรียกน้าว่าแม่เนี่ยหมายถึงทูลหม่อมเจ้าฟ้าหญิงแหม่มพระนามท่านอะไรเพราะว่าท่านเป็นเป็นบุคคลที่ first class fashionable มากๆเลยก็คือสมเด็จพระปิตุฉาเจ้าเจ้าฟ้าวลัยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรเดิมทรงเป็นพระธิดาในสมเด็จพระศรีสวรินทิราแต่ทรงพระราชทานให้กับพระกนิษฐาให้กับพระเอ่อให้ให้กับน้องสาวเอาง่ายดีกว่าก็คือสมเด็จพระศรีพัชรินทร์เจ้าฟ้าวลัยอลงกรณ์จึงเรียกแม่ว่าป้าเรียกน้าว่าแม่ประทับอยู่ด้านบนตรงนี้ด้วยที่ประทับนอกจากที่บนแล้วสมเด็จพระศรีพัชรินทร์ยังมีที่ประทับอยู่ที่วังพระราชวังดุสิตด้วยก็คือสวนสี่ฤดูนะครับแต่ท่านคงจะเคยได้ยินนะครับปัจจุบันก็ไม่มีแล้วนะมีแต่ชื่อสวนสี่ฤดูซึ่งเป็นชื่อสวนที่มาจากเครื่องรายครามหรือเครื่องกินตึงจึงปรากฏให้ในเขตดุสิตที่ตั้งสภาคุณอ๋อสังเกตไหมคำนำหน้าสถานที่ชื่อบ้านในเมืองในเขตดุสิตเราจะมีสวนนำหน้าหมดเลย
ค่ะ
สวนจิตรลดาสวนสุนันทาสวนมิสกวัน
ค่ะ
สวนลื่นฤดีสวนอ้อยเป็นต้นก็มาจากชื่อนี้แหละสวนสี่ฤดูนอกจากนั้นแล้วยังทรงมีที่ประทับอีกที่หนึ่งเพราะว่าทรงเอ่อหลังจากที่รัชกาลที่ห้านั้นทรงสวรรคตท่านก็ไม่โปรดที่จะประทับในวังสวนสุนันทาซึ่งเคยมีเหตุการณ์ที่จะสร้างพระตำหนักให้อยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้อยู่ก็ว่าเอาไว้ต่อมาก็มีสร้างพระที่นั่งนงคานสโมสรครอบมาถึงทุกวันนี้แต่ท่านไปสร้างที่พระราชวังพญาไทปัจจุบันคือที่ตั้งของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือที่กล่าวขึ้นมานะครับท่านก็เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากทรงเป็น
อา ค่ะ อืม
อุมานพทรงเป็นสภาธิการสภากาชาดไทยพระองค์แรกของแผ่นดินเลยนะครับแล้วก็เป็นสมเด็จพระราชินีนาถหนึ่งในสองพระองค์ของแผ่นดินด้วยเช่นเดียวกัน อีกพระองค์หนึ่งที่ประสูติวันที่หนึ่งมกราคม เช่นกันก็คือสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระนามเดิมสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช ภายหลังได้รับการทรงกรมที่กรมขุนสงขลานครินทร์ นะครับทรงพระราชสมภพวันที่หนึ่งมกราคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เสด็จสวรรคตวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ทรงเป็นองค์ต้นราชกุลมหิดล ทรงเริ่มศึกษาการเล่าเรียนเล่าเรียนราชกุมารโรงเรียนราชกุมารเนี่ยเป็นตึกที่ตั้งอยู่ที่หน้าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท หลังจากนั้นศึกษาต่อโรงเรียนแฮโรประเทศอังกฤษ
ค่ะ
และ Royal British Veterinary College ที่เยอรมันเกี่ยวกับทหารเรือ
อืม
และศึกษาเรียนเตรียมแพทย์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด จึงเป็นเจ้าฟ้าทหารเรือและเป็นเจ้าฟ้าแห่งการแพทย์ไทยจงได้รับการสมัญญานามว่าทรงเป็นพระบิดาแห่งการแพทย์สมัยใหม่ อันนี้ก็ไม่แปลกใจเลยท่านผู้ฟังครับว่าเอ่อพระกรณียกิจของท่านนั้นจึงเป็นที่ ยอมรับกับสายตาชาวโลกจนบ้านเราอ่ะมีรางวัลที่เกี่ยวข้องพระองค์ท่านอยู่หนึ่งรางวัลคุณอ๋อจำได้ไหมรางวัลอะไรดังมากเลย
อืม จำได้ค่ะ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ค่ะอาจารย์คะ
รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล
ค่ะ
รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลนี่ท่านผู้ฟังครับคนไทยทุกท่านครับฟังปัญหานี่คือรางวัลที่เป็นเกียรติยศของบ้านเราเลย
อืม
ใครก็จะมีรางวัลคานออสการ์โนเบลแม็กไซไซก็เขาก็มีไปนะครับบ้านเราก็มีรางวัลที่เราเชิดหน้าชูตาบ้านเราผมจะขอพูดวันนี้สองรางวัลเคยพูดหลายครั้งขอพูดอีกทีนะเป็นการเฉลิมพระเกียรติยศก็คือรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลนะครับมีสองสาขาก็คือสาขาแพทยศาสตร์และสาขาการสาธารณสุขก่อนมาก่อนมาพูดในรายการนี้ก็ไปอ่านหนังสืออ่านข้อมูลมาพบว่าสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลของเราเนี่ยท่านไม่ได้จบเพียงแค่ทหารเรือท่านไม่ได้จบเพียงแค่แพทยศาสตร์ท่านจบเรื่องของสาธารณสุขศาสตร์ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเราจึงมีความเข้าใจว่าทำไมรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเนี่ยจึงมีสองสาขาคือแพทยศาสตร์กับสาธารณสุขศาสตร์อยู่ในอยู่รางวัลนี้ถึงสองรางวัลด้วยกันซึ่งวิธีการมอบเนี่ยก็จะมอบสถานที่ที่อลังการสง่างามของชาติไทยมากเลยคือที่ท้องพระโรงหน้าพระนั่งจักรีมหาปราสาทด้วยนะครับอันนี้ ท่านทรงเป็น บุคคลที่อุทิศพระวรกายให้กับการทหารการแพทย์เป็นอย่างยิ่งนะครับและก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นกรมขุนครั้งแรกก่อนเลยเมื่อครั้งที่แล้วพูดถึงกรมขุนนะครับเจ้าฟ้า เออฝ่ายหน้าผู้ชายเริ่มทรงกรมที่กรมขุนสงขลานครินทร์พอมาล้นเกล้ารอเจ็ดสามราขึ้นเป็นกรมหลวงมันมีเกร็ดประวัติศาสตร์นิดหนึ่งท่านผู้ฟังครับเดิมทีเดียวแล้วว่าสงขลาเนี่ยไปอยู่กับเจ้าฟ้าบริพัตร
ค่ะ
หลายท่านผู้ฟังคงจะงงว่าเขางงคืออะไร
อืม
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์พระนามเดิมทรงกรมที่กรมขุนสงขลามไหสวรรค์ แต่การต่อมารัชกาลที่ห้าทรงเปลี่ยนจากกรมขุนสงขลามไหสวรรค์ให้กับเจ้าฟ้าบริพัตรมาเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจอ๋อคุ้นไหมครับ
คุ้นค่ะอาจารย์คะ
ใช่ถนนนครสวรรค์ใช่ไหมเนี่ยใน่กรมใช่เพราะนั้นนี่คือเก็บประวัติศาสตร์เพราะนั้นสงขลาก็เลยถูกเก็บเอาไว้พอพอการต่อมาเจ้าฟ้ามหิดลนะฮะเขาเอ่อวัยวุฒิท่านทรงกรมได้แล้วก็ได้การสถาปนาสงขลาแต่เปลี่ยนสร้อยพระนามจากกรมขุนสงขลามหาสวรรค์เป็นกรมขุนสงขลานครินทร์นะครับแล้วการต่อมาก็ได้ขึ้นเป็นกรมหลวงสงขลานครินทร์ด้วยนะครับอันนี้คือที่มาทรงเสกสมรสกับหญิงสามัญชนท่านหนึ่งที่ทรงเป็นบุคคลต้นแบบของชาติไทยบ้านเราเลยคือนางสาวสังวาล
ใช
ชูกมลตาลพัฒน์นะฮะตอนที่เสกสมรสเนี่ยทรงใช้คำว่าตาลพัฒน์ซึ่งต่อมาก็ได้เป็นสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับและทีนี้ที่ขอเอ่ยอีกหนึ่งแหละและก็เป็นที่มาของรางวัลอีกหนึ่งรางวัลคุณหนอนดาวอีกทีสิอีกหนึ่งรางวัลนอกจากรางวัลเจ้าฟ้าไม่โดนแล้วเกี่ยวกับพระศรีนครินทร์รางวัลอะไรพอจำได้ไหมครับ
อืม อันนี้จำไม่ได้ค่ะอาจารย์
รางวัลสมเด็จพระศรีนครินทรา
อืม
บรมราชชนนีผู้มีความเอกอุเรื่องของการพยาบาลและการผดุงครรภ์
ค่ะ
โอ้โหอันนี้คือครบเลยก็คือพระราชบิดาเรานะการแพทย์ของไทยการสุขของไทยสมเด็จพระศรีนครินทร์ท่านก็การพยาบาลและสองรางวัลเนี่ยสมเด็จพระมหาธิราชเจ้าเสด็จพระดำเนินแทนพระองค์พระราชทานโล่เงินรางวัลและก็ใบประกาศที่ท้องพระโรงจักรีมหาปราสาทด้วยนะครับทั้งสองทั้งสองพระองค์นั้นทรงอภิเษกสมรสกันเป็นคู่แรกๆที่ต้องกราบบังคมทูลขอพระราชทานอนุญาตให้คุณอ๋อแต่งงานกับสามัญชนน่ะซึ่งกฎหมายเนี่ยล้นเกล้ารหกเป็นเป็นองค์ตราพระราชบัญญัติขึ้นทรงอนุญาตให้แต่งให้อภิเษกสมรสได้ที่วังสัปทุมนะครับตรงข้างๆสยามพารากอนนั่นแหละเมื่อวันที่สิบกันยายนปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบสามอันนี้คือที่มาที่เราไม่ค่อยรู้จักกันว่าหนึ่งมกราเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนอกจากวันปีใหม่อ๋อผมลืมไปหนึ่งอย่างคุณอ๋อน่าตกใจมากรู้ไหมอะไร
อะไรคะ
ล้นเกล้ารัชกาลที่หกประสูติหนึ่งมกรา สมเด็จพระมหิตราธิเบศรประสูติหนึ่งมกราต่างพศใช่ไหมครับ
ค่ะ
สองพระองค์เนี้ยผนวดพร้อมกัน ที่วัดบวรนิเวศทุกอย่างมันลงล็อกหมดเลยนะครับทรงเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับอันนี้คือที่มาของการที่จะนำเรื่องราวของสามวันแห่งวันพระราชสมภพนะครับวันที่หนึ่งมกรามีบุคคลสำคัญของชาติที่ทรงพระราชสมภพในวันเดียวกันเดือนเดียวกันหนึ่งมกราก็คือล้นเกล้ารัชกาลที่หกสมเด็จพระมหาธีราชเจ้าสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชินีพันปีหลวงรัชกาลที่หกและเจ็ดและสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลเดชวิกรมพระราชนกจึงฝากเรื่องราวมาให้รู้กันในครั้งนี้ด้วยครับ
อืม ค่ะนะคะ นี่คือเรื่องราวของสามแห่งวันพระบรมราชสมภพนะคะ ซึ่งต้องขอบคุณทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาระมีผลกิจ อาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยว โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ด้วยความยินดีเป็นอย่างมากครับผม
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ